สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ผลงานของอรสานนท์ สำหรับตอนแรกวันนี้เสนอตอนธงเรียกลาภ อยากจะขอพูดถึงเรื่องของธงเรียกลาภสักหน่อย แต่ไหนแต่ไรมาฉันไม่เคยมีความคิดที่จะทำหรือจะสร้างอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษเลย นอกจากน้ำมนต์ แต่จู่ๆก่อนไปทอดกฐินประมาณ2 อาทิตย์ได้ คือก่อนวันเกิดของฉันเองนั่นแหละ ก็มีเสียงมาบอกที่หูว่า นี่จงทำธงเรียกลาภไว้สิ เพื่อช่วยผู้ที่มีทุนน้อยจะได้เอาไปบูชาและโบกเรียกลาภ ตอบเจ้าแม่ไปว่า ลูกไม่ทราบจะทำอย่างไร จึงจะทำให้ธงเรียกลาภศักดิ์สิทธิ์ได้ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรจะบอกให้ ท่านก็สั่งให้ไปหยิบหนังสือตำราสวดมนต์ซึ่งมีพระคาถาสารพัดประโยชน์อยู่ เล่มนี้เล่มหนาปึกเลย ท่านสั่งให้นั่งหลับตา เปิดหนังสือไปทีละหน้า ฉันก็นั่งสำรวจจิตไป เปิดไปหน้าแล้วหน้าอีก จนเมื่อยมือก็ยังไม่เห็นท่านว่าอะไร ในที่สุด เปิดไปประมาณครึ่งเล่มได้ ท่านก็สั่งให้หยุดและบอกว่า ลืมตาดูซิว่าคาถาเรียกลาภอยู่ไหน ฉันลืมตาดูก็เห็นพอดีประหลาดจริงๆ แล้วท่านก็สั่งว่าให้สวดคาถานี้108จบ แต่ก่อนจะสวดต้องเอาธงมาตั้ง หน้าที่บูชาพระรวมเป็นกลุ่ม ท่านให้เสกน้ำมนต์แล้วเอาสายสิญจน์ลงไปจุ่ม แล้วเอามารัดธงทั้งกลุ่ม ให้มีหางสายสิญจน์เพื่อจับ แล้วสวดคาถาที่ท่านสั่งอีกหลายบท ฉันก็ทำพิธีปลุกเสกธงนี้ โดยต้องนั่งสวดอยู่3 ชั่วโมง สวดเสียเสียงแห้งไปเลย สวดเสร็จก็พรมน้ำมนต์ที่ธงทุกธงจึงเสร็จพิธี มิเสียแรงที่นั่งปลุกเสกเสียเหนื่อยเกือบแย่ เพราะของนั้นได้ผลจริงๆ มีหลายรายที่ได้ไปแล้ว อยู่ๆก็มีคนมาขอซื้อที่ ซึ่งขี้เหร่ที่สุดไปเป็นเงินล้านถึง2 แปลง บางก็ขายบ้านได้ บ้างก็ถูกลอตเตอรี่ เท่าที่ทราบนะคะ ที่ไม่ทราบก็คงมีอีก ขออย่างเดียว โบกธงให้ถูกวิธีและอธิษฐานจิตให้แน่วแน่ ธงจะเรียกลาภให้ท่าน และสำเร็จสมความปรารถนาอย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ดวงชะตาของผู้โบกก็ประกอบกันด้วย คือถ้าดวงชะตายังไม่มีลาภ พอโบกธงก็อาจจะได้แต่น้อย ถ้าดวงชะตากำลังเริ่มดี ธงนี้จะส่งเสริมให้ได้ลาภมากขึ้นเกินกว่าที่คิดเอาไว้ ฉันมีความเชื่อในธงเรียกลาภนี้มาก เพราะเป็นคำสั่งจากเจ้าแม่แท้ๆ ถ้าไม่มีประโยชน์แล้ว ไฉนท่านจะมาบัญชาให้เสกธง และที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ พอท่านสั่ง ฉันก็นิมิตไปเห็นสีของธงดังที่ได้ทำออกมา อย่างที่เห็นเห็นกันนี้เลยทีเดียว จบตอนที่1 ต่อไปเป็นตอนที่2 ตอนเพราะญาณช่วย เรื่องที่จะเล่าต่อไปเป็นเรื่องแปลกและใหม่ยังไม่เคยปรากฏในคนไข้รายใดมาก่อน และเพราะคนไข้รายนี้ทำให้ฉันเกือบต้องไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มในโรงพยาบาล เรื่องมีอยู่ว่ามีคนไข้เป็นสุภาพสตรีคนหนึ่งสามีเป็นข้าราชการมียศและตำแหน่งสูงได้ร้องไห้เล่ามาทางโทรศัพท์ว่าเธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ส่องกระจกไม่ได้เลยส่องกระจกทีไรจะเห็นหน้าตัวเองค่อยๆบวมขึ้นหน้าตาน่าเกลียดและถ้ามองไปนานๆจะเหมือนฝีที่กำลังจะขึ้นน้ำเหลืองจะไหลอยู่แล้วเธอต้องร้องกรีดแล้วรีบหนีกระจกเธอบอกให้สามีเธอมาช่วยดูแลเวลาเธอส่องกระจกว่าจะเห็นอย่างเธอไหมสามีก็เห็นหน้าเธอธรรมดาเธอกลุ้มใจจะเป็นบ้าตายอยู่แล้วขอให้ฉันช่วยที ฉันสงสารเธอมากก็เลยนัดให้มาอาบน้ำมนต์เมื่อวันศุกร์ที่ 27 เมษายน 2533 ตอนบ่าย 5 โมง ตอนเช้าฉันต้องไปทานอาหารกับเพื่อนร่วมรุ่นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งเราไปกันเป็นประจำ ตอนที่แต่งตัวต้นห้องก็ถามว่าป้าจะแต่งเครื่องเพชรชุดไหน ฉันเห็นว่าเป็นวันศุกร์ก็เลยบอกเอาชุดไพลิน ทันทีก็มีเสียงบอกว่าอย่าใส่ชุดไพลินแต่ก็ไม่บอกเหตุผลฉันก็เลยใส่ไป พอถึงร้านอาหารเดินอยู่ดีๆเกิดล้มฟาดลงชนิดไม่มีท่าเลยแต่ดีที่หน้าคว่ำปากกระแทกกับพื้นปากข้างในกระทบฟันแตกเลือดไหลแต่เดชะบุญฟันไม่ยักหักเพียงแต่เจ็บแว่นตากระทบพื้นอย่างแรงจนเป็นรอยขูดขีดทั้งสองข้างแต่แว่นก็ไม่แตกถ้าแว่นแตกก็ต้องทิ่มตาหมดทั้งสองข้าง ใครๆที่เห็นก็ว่าฉันต้องถูกหามไปโรงพยาบาลแน่แล้วแต่เปล่าเพียงปากเจอนิดๆปวดแขนซ้ายมากและปวดสะโพกขวาขาขวามากแต่ไม่ได้ปวดเดี๋ยวนั้นมาปวดเอาในตอนบ่าย หลังจากล้มแล้วก็ยังเข้าไปทานอาหารกับเพื่อนๆได้เป็นปกติ ในชีวิตเท่าที่จำได้ไม่เคยล้มถึงแบบนี้มาก่อนกลับมาถึงบ้านไปต่อว่าเจ้าแม่ว่าทำไมเจ้าแม่ปล่อยให้ล้มท่านกลับตอบว่านี่ดีว่าช่วยรับไว้นะไม่เช่นนั้นต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วกลายเป็นงั้นไป พอ5 โมงเย็นคนไข้ก็มาถึงพร้อมสามีฉันเตรียมน้ำมนต์ไว้ให้อาบแล้วพร้อมทำสายสิญจน์ไว้คล้องคอให้เสร็จแช่สายสิญจน์ไว้ในน้ำมนต์เสกเวลาฉันเสกน้ำมนต์ก็หย่อนสายสิญจน์ลงไปดีๆพออาบน้ำมนต์ไล่ผีเสร็จก็หยิบสายสิญจน์จะไปคล้องคอให้เธอประหลาดที่สุดสายสิญจน์พันกันเป็นปุ่มเป็นปมอย่างกับใครมาจับผูกกันฉันต้องนั่งแก้แก้ก็แก้ไม่ออกจนต้องแก้ไปท่องคาถาไปถึงได้แก้ออก ผีตัวนี้มันร้ายจริงๆเพราะเป็นผีตายโหงไม่รู้มันเข้ามาทำแบบนี้ได้อย่างไร พอฉันแก้สายสิญจน์เสร็จก็ท่องคาถาเสกสวมคอคนไข้แล้วให้เธอลองส่องกระจกใหม่เธอดีใจใหญ่พร้อมประหลาดใจล้นเหลือเพราะเธอสามารถส่องกระจกได้และเห็นหน้าตัวเองเป็นปกติแล้วหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จเท่านั้น ฉันได้แต่นั่งนึกในใจว่าเอาเถอะให้ผีมันร้ายขนาดไหนก็ต้องแพ้บารมีเจ้าแม่และพลังจิตของฉันวันยังค่ำสองสามีภรรยาพากันกลับบ้านด้วยความสุขใจเป็นอย่างยิ่งแต่ตัวฉันเองน่ะสิพอวันรุ่งขึ้นมันปวดไปหมดต้องเอาน้ำมนต์มาประคบเป็นการใหญ่จึงได้ทุเลานี่ถ้าฉันไม่ใช่เป็นญาณของเจ้าแม่และท่านคอยคุ้มครองอยู่ป่านนี้คงต้องไปนอนแนบอยู่ในโรงพยาบาลเป็นแน่แท้แล้วจริงๆด้วย จบตอนที่2ต่อไปเป็นตอนที่3นะครับตอนมะเร็งตับอ่อน ตั้งแต่เจ้าแม่บัญชามาให้เป็นญาณของท่านเพื่อโปรดมนุษย์บำบัดทุกข์ให้แก่ปวงชนทั้งหลายเท่าที่สังเกตท่านมักจะโปรดและดลบันดาลให้ผู้ที่ด้อยฐานะกับผู้ที่บำเพ็ญบุญอยู่ในศีลในธรรมหายจากการเจ็บไข้แม้แต่มะเร็งร้ายให้หายได้รวดเร็วอย่างผิดปกติมากกว่าคนรวยแต่ไม่ใส่ใจในการบุญการกุศลจนเมื่อถึงตาจนหมอรักษาไม่ได้แล้วจึงจะมาขอพึ่งบารมีท่าน บางรายที่เป็นจนหมอไม่รับรักษาแล้วก็นอนรอความตายเจ้าแม่ท่านก็ไปตามให้ถึงบ้านบอกให้มาหาครั้นเขามาไม่ถูกท่านก็ดลบันดาลให้เกิดการบังเอิญและมาจนถูกที่บ่อยๆโดยการไปเข้าฝันบ้างไปปรากฏตัวองค์ท่านให้เห็นบ้างบางทีก็นำฉันไปรักษาเขาบ้างทุกรายที่มาหาถ้าเกิดถามขึ้นเมื่อไหร่ญาติหรือตัวคนไข้เองก็จะตอบอย่างเดียวกันว่าเกือบหายแล้วหรือดีขึ้นมากที่เดินไม่ได้ก็เดินได้แล้วสรุปแล้ว 80% จะได้ผลดีทั้งนั้นยกเว้นผู้ที่แน่ใจว่าจะถึงอายุขัยของเขาเองเท่านั้นที่อาการจะทรงอยู่แต่จะไม่เจ็บปวดทรมานและอาการก็จะไม่ดีขึ้นความจริงถ้าเมื่อฉันได้ช่วยได้ถึง 80% นี่ก็นับว่าดีมากแล้วฉันพอใจมากทีเดียวเพราะแต่ละรายที่หายล้วนแล้วแต่อาการเข้าขั้นหนักๆทั้งนั้นจนทำให้อดปลื้มไม่ได้ มีเรื่องน่าปลื้มใจอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์จนเหลือเชื่อคือมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งมีหน้าที่การงานสูงมาหาพร้อมภรรยาเป็นคนไข้พิเศษไม่ได้มาเข้าคิวเพราะได้พยายามหลายทีแล้วแต่ไม่สำเร็จจึงได้ไปติดต่อกับหลานสาวมาขอพบพิเศษ วันที่เธอมาครั้งแรกเป็นวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 533 ดูหน้าตาซีด ในตาขาวมีสีเหลืองจัด ดูปั๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นโรคตับ จริงอย่างที่คิด เธอเป็นมะเร็งที่ตับอ่อน เพราะก่อนๆนั้นดื่มสุรามากเหลือเกิน ภรรยาแอบมากระซิบว่าฉายเอ็กซเรย์ดูแล้วเป็นมะเร็งยาว 5 เซนติเมตร แต่ไม่รู้ว่ากว้างเท่าไหร่ หมอบอกเป็นมากแล้วสำหรับตับอ่อน เกรงว่าจะอยู่ไม่ได้นาน เลือดก็ไม่สร้าง มีอยู่ 5,000 เศษ แถมยังเป็นเบาหวานอีกด้วย โรคตับนี่ต้องกินน้ำหวานเป็นหลัก แต่เมื่อเป็นเบาหวานก็เลยกินของหวานไม่ได้ ฉันได้ให้ยาลดเบาหวาน ควบกับน้ำมนต์ไปดื่ม ไปลูบที่ตับ จากวันเสาร์มาถึงวันอังคารรวมแล้ว 4 วัน ภรรยาเห็นหน้าตาสามีดีขึ้น ก็เลยลองพาไปให้หมอเช็ค ผลออกมาหมอตกตะลึง ร้องอยู่คำเดียวว่า นี่เกิดปาฏิหาริย์อะไร ดูสิ เนื้อร้ายที่เคยมีอยู่ 5 เซน ได้หดลงเหลือเพียงแค่เซนเดียว มีหนำซ้ำเลือดที่ร่างกายไม่ยอมสร้าง เคยมีเพียงแค่ 5,000 กว่า ได้สูงขึ้นถึง 80,000 คนไข้ดีใจจนน้ำตาไหล ภรรยารีบโทรศัพท์มาส่งข่าวแต่เช้าวันพุธ อ้อ เล่าข้ามไปหน่อย คือคนไข้มาพบวันเสาร์ แล้วฉันก็สงสารเลยนัดให้มาพบพิเศษ เพื่อบำบัดให้ด้วยพลังจิตในวันจันทร์ พอวันอังคารก็ไปเช็คร่างกาย ทั้งที่เพิ่งเช็คมาหยกๆ ตอนออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวันเสาร์ เธอเล่าว่า พอออกจากโรงพยาบาลก็ตรงมาหาเลย แต่ผลจากการบำบัดให้ได้ผลอย่างสุดขีด เป็นปาฏิหาริย์ดังหมอพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จริงๆเสียด้วย ชั่วระยะเวลา 2 วันผ่านไปเท่านั้น เนื้อร้ายหดลงจาก 5 เซนเหลือเพียงแค่ 1 เซน ถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเพราะอะไร เอาละครับ หลังจาก EP นี้แล้วก็เหลือเพียงแค่ 2 EP เท่านั้น หนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์ อย่าลืมกลับมาติดตามต่อไปนะครับ สวัสดีครับ